สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคงพันตุลากันมาค่ะพี่น้องมากินหมกปลาค่ะหมกปลาดุกแบบหมกหม้อนะคะพี่น้องมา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 หิวแล้วค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อค่ะมาแซ่บๆนำกัน โอ้ยฮ้อน แซ่บขนาดนี้เนี่ย ตักจ้ำพี่น้องปัว ตอนใหญ่ปัว เปิดปุ่นนะคะ น้ำลายไหลแล้วมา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  จ้ำเลยวะเนี่ย เปิดเข่าตุ้ยพี่น้องไอ้ปัว แบบ อร่อยมากค่ะ เปื่อยดี นี่ค่ะ หอมผักชีลาวหินหินอยู่ มาเด้อค่ะแซ่บหลาย แซ่บค่ะแซ่บ ตุ้ยเอาตุ้ยเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว อันนี้
สวัสดีครับสำลิดตุลาการครับ
ตักเอา
วันนั้นครูพันธ์ หมกใบตองวันนี้หมกหม้อ
หมกหม้อนี่จับคอเลยค่ะพี่น้องปัว โอ้ มาเด้อค่ะมาเด้อ
ลองเอาแบบหมกหม้อดูว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติ
แซ่บแล้ว
แต่ครูพันธ์ชิมแล้วบอกว่า
อร่อย
อร่อยครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันนะ ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ มาจากชัยภูมิครับ
สุดยอด
มาพี่น้องมา โอ้ย
<laughs> เป็นไง เปื่อยเนาะ
สุดยอดครับพี่น้องอร่อยมากเลย
อร่อยอร่อยวันเนี้ย ครบสูตรด้วย เนื้อหวานจ้วยจ้วย น้อง เขาห่อนๆค่ะ เป่าจากหน่อย โอ้ ว้า
ขออนุญาตลูกโดดนะพี่น้อง
อร่อยสุดจะบรรยาย
นานๆมาเจอเมนูนี้ก็ สุดยอดครับ อร่อยมากเลย แต่ว่าตอนนี้ผม
หิว
เจอลูกโดดไปเม็ดนึงรู้สึกว่าร้อนคอแล้ว
คุณฤทธิ์พูดไม่ออกเลยคุณฤทธิ์หิวมาก กินเยอะๆนะ ได้ร่างกายแข็งแรง จ้ำเลย จ้ำเอาค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ยเหรอ นัวบ่ แซ่บเนาะ หมกหม้อ เอาใบตองปกพี่น้อง ถ้าใบตองเหี่ยว ไปทางที่กรอบ แสดงว่าสุกแล้ว สังเกตใบตองด้วยค่ะ แม่จิ้มเป็นใบตอง ผมทำใบตองปกไว้ มันก็ที่อบ แล้วก็ที่หอม หอมใบตอง แซ่บ เข้าก็ติดมือพี่น้อง ปั้นไปดำนารถคุมพะนะ โอ้ยกินฮอดบ้านเด้ ใกล้ได้กลับบ้านแล้วใกล้ปิดเทอมแล้ว ได้กลับ ไปชัยภูมิ ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับคมพันธุ์ตุลากัน
วันนี้หมกหม้อ <coughs> อร่อยกว่าหมกใบตองวันนั้นเดี๋ยว รสชาติมันกลมกล่อมมัน นิ่ม เนื้อปลาก็นิ่มครับ ใส่กับใบโหระพา
เครื่องมันก็เข้ากันดีนะ เพราะว่ากระทะใหญ่ สนุกขนพี่น้อง เราหมกใส่หม้อเสร็จนะเราใส่น้ำนิดนึงก้นหม้อ แล้วก็ใบตองปก ประมาณ10แค่10 นาทีนะพี่นะแค่10 นาทีสุกเลย10 นาทีค่ะไม่นานเลย รู้สึกจะสุกเร็วกว่านึ่งอีกเนาะพี่เนาะ กว่านึ่งใบตองอีก เพราะฉะนั้นเวลาเร่งด่วน บ่ต้องไปหมกใบตองให้มันยากเลยค่ะพี่น้อง หมกใส่หม้อนี้แล้วรส ได้อารมณ์เหมือนกันเลย เนาะพี่เลยเนาะ อารมณ์เหมือนหมก อารมณ์เหมือนหมกหม้อเลยโอหมกใบตองเลยเนี่ย อารมณ์เดียวกัน นี่ค่ะ ใบบักสีหอม โอ้ พี่น้องกว่า โอ้ มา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  ผมหันอีกตอนที่สองแล้วเด้อ ตอนที่สองแล้ว จ้ำว่าซั่น โอ้นะ โอ้ เบิดเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง อาหารเพื่อสุขภาพ เนี่ย ปลาเนี่ย อาหารเพื่อสุขภาพกินไปเถอะ เมื่อเช้านี้ครูมันเฮ็ดกับข้าวบ่ทัน จ้ำปลาหม้อปลาแดกพี่น้อง แซ่บบ่พี่เล็ก ปลาหม้อปลาแดกเมื่อเช้า แซ่บ
ครับ
ก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าบ่มีเวลาไงพี่น้อง มันสวย ย้านบ่ทันโรงเรียน ต้มปลาดุกใส่หม้อปลาร้า แล้วก็ตักออกมาจ้ำกับข้าวเหนียว อุทิศซดหมกปลา มื้อนี้มันเหนียวดี เพราะว่าได้ใส่ข้าวเบียร์เนาะ พี่เดชเนาะ มันก็จะเป็นเหนียวๆ บ่ได้ใส่แป้งเด้ ใส่ข้าวเบียร์แซ่บกว่า ข้าวที่เฮามาไว้แต่นึ่งนะพี่น้อง จ่งไว้จักประมาณฝายน้อยๆ เลย ตำเลยบัดนี้ ตำใส่โคกใส่กับพริกแกง ว้าย แซ่บปานหยัง เหนียวตุ้ยตุ้ยอยู่เนี่ย กินข้าวแบบนี้อ้วนตายพี่น้อง <laughs> น้ำหนักขึ้น ตั้งแต่ครูคำพันธ์เฮ็ดคลิปมานั่น อ้วน ครูคำพันธ์นะ ยามมื้อเช้าก็บ่ได้ไปแล่นค่ะ ขายาก ยากลูกน้อยเจ็ดโตนำ ยากลูกแมว ตอนนี้ก็ใส่ตะกร้าไว้ข้างนอกบ้าน ยังบ่ทันได้ให้เลยเนี่ย สงสัยมันเย็นเนาะ ถ้าเอาไว้ในบ้านเนี่ย น้องจะร้องแล้วป่านเนี้ย ก็เลยให้น้องไปใส่ในตะกร้า คนละตะกร้า ตะกร้าละตัว ไว้นอกบ้านลมโกรกเย็นๆ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก็จะไปเอาน้องเข้าบ้าน
เม็ดที่สอง
เอาอีกไหม
ร้อนคออีกแล้ว สุดยอดเลย
เนี่ยพี่เล็ก ตักกินเต็มถาดเลย กี่ตัวเนี่ย สองโตค่ะพี่น้องเนี่ยสองโตปลาดุกสองโต ได้หลายหลาย บื้นเจ้าก็อุ่นกินอีก เวลาเร่งด่วน อุ่น อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
คุมพันคือแซ่บหลายแท้มื้อนี้กินอิ่ม ลุ้นกูเรียกเลย
เจอพริกไปเม็ดครึ่งครับพี่น้อง ร้อนคอ
เดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ
เหลือตั้งเยอะครับพี่น้อง
อร่อยมาก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะเด้อนี่ค่ะ เข้า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือตะกร้าคุณพ่อ ตะกร้าคุณพ่องามชมชื่น เอาคุณเดชอ่ะ โปรโมทตะกร้าคนละหนึ่งใบ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นนะคะเด้อ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ในชุมชน อันนี้ก็ดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินกินข้าวเหนียว ขอบคุณแหละเลยค่ะพบกับครูคำพันธุ์ ตุลากันและก็ครูฤทธิ์ตุลากันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะพี่น้อง อร่อยสุดๆ สุดๆ กินกับข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ สุดๆ